วันนี้ป้าจะทำแกงเลียงผักรวมจ้า ผักป้ามี ข้าวโพดอ่อน บวบ ฟักทอง เห็ดสามอย่าง ใบแมงลัก ปลาทำชิ้น เครื่องแกงมี ปลาโขก มีปลาโขก มีกะปิ มีกระชาย มีหัวหอม แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ ละลายน้ำแกงจ้า ละลายน้ำแกงนะ โอ้ยบิดกล้อง กล้องบิดตกลงไปในหม้อแล้ว โอ้ยใส่ผักจ้า ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน โทษจ้ะ ข้าวโพดนะจ๊ะ ตามด้วยเห็ดจ้า ตามด้วยเห็ด ตามด้วยฟักทองจ้า ฟักทองจ้า เกลือจ้ะ เกลือครึ่งช้อนพอ กะปิเค็ม ปลาเค็ม น้ำปลาจ้า ป้าจะใส่ลงไปช้อนนึงก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะขอชิมก่อน บวบป้ายังไม่ใส่นะ บวบป้าจะใส่ รอให้ผักทุกอย่างสุกแล้วบวบจะใส่แล้วป้าจะเอาขึ้นเลยเนาะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาจ้า ตัดรสให้มีความหวานกลมกล่อมกลมกล่อมน้ำแกงเราจะได้กลมกล่อม เราจะไม่เค็มโดดไง ผงปรุงจ้า อันนี้ลงเยอะนะ ใส่ลูกโดดจ้า พอใครกินเผ็ดเขาจะได้แบบแก้มเนาะ จะได้อร่อย ตัดเลี่ยนไง ตัดเลี่ยน แต่ถ้ามีเด็กไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอชิมกันนะ ชิมรสก่อนจ้า เติมน้ำปลาหน่อย อีกช้อนนึงจ้ะ ต้มสักครู่ รอทุกอย่างสุกก่อน ลดไฟหน่อย ชิมใหม่เนาะ รอให้ข้าวโพดนิ่มก่อนข้าวโพดป้ายังไม่สุกเลย ยังไม่ใสเลย รออีกนิดนึง แกงโบราณทำง่าย ทำง่ายกินคล่องคอ ถ้ามีเสียงอะไรแทรก ป้าขอโทษนะจ๊ะ เสียงข้างบ้านเขาดังจ้ะ เขาทำไร่ทำสวนกัน เขาทำสวนกัน มันจะมีเสียงแทรกมั่งเนาะ ใส่บวบจ้ะ ก็ไม่ได้ทำเยอะนะ อย่างละหน่อยละหน่อย ก็ได้สองถ้วยแล้ว ใส่ปลาจ้ะ ปลานะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยปลาเนี่ย แล้วแต่ความชอบเลย ปลาต้องแกะก้างออกด้วยในกลางกลางเนี่ย ก้างตรงนี้เยอะมาก ติดคออ่ะ ต้องแกะดีๆเลย ถ้าใส่พวกปลานะ ใส่กุ้งเขาก็ไม่ค่อยกินกัน เลยต้องใส่ปลา หนึ่งปลากินง่ายนิ่มไง กุ้งก็แข็งเนาะ จะรอขอเดือด เดี๋ยวแล้วก็จะใส่ใบแมงลัก ก็จะพอเลย จะไม่ต้มนานเดี๋ยวบวบป้าเละแล้วไม่อร่อย เอาแค่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอ เพราะเวลาเราปิดไฟแล้วเขาก็ยังสุกไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าน้ำร้อนไง จะใส่ใบแมงลักแล้วนะ ใบแมงลักนี่ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่ชอบก็ใส่นิดๆหน่อยๆพอเอากลิ่นพอ แต่เขาก็มีประโยชน์นะใบแมงลักเนี่ย อย่างน้อยก็ช่วยขับลมช่วยแก้ท้องอืดนะ ป้าไม่ได้ตักนะ ตักเขาก็ไม่โชว์ให้ป้าไง ก็เลยไม่ได้ตัก นี่นะ เสร็จแล้วนะ แกงเลียงผักรวมป้า ถ้าถูกใจหรือชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ